ธุรกิจในยุคโลกดิจิตอลทุกวันนี้ ส่งผลให้คุณต้องมีความรวดเร็วทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ และทำให้คุณต้องตกอยู่ภายใต้การแข่งขันที่ล้ำหน้าไปอย่างรวดเร็ว สมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทันสมัยจะเปลี่ยนแปลงโลกและผู้คนให้สามารถติดต่อสื่อสารจากสถานที่ใดๆ เวลาใดก็ได้ และมีเทคโนโลยีที่ให้ความสะดวกสบาย รวมไปถึงเทคโนโลยีอุปกรณ์พกพาอย่างเช่น gadget ต่างๆ เทคโนโลยีเหล่านี้จำเป็นต้องอาศัย Wi-Fi ในการติดต่อสื่อสาร ทำให้มีปริมาณความต้องการใช้ Wi-Fi ในที่สาธารณะสูงขึ้น นั่นหมายถึงลูกค้ามีการคาดหวังว่าจะมี Wi-Fi ฟรีในสถานที่สาธารณะต่างๆ ดังนั้นคำถามคือ คุณจะสามารถใช้สิ่งนี้เป็นโอกาสในการสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นได้หรือไม่ เมื่อคุณสามารถทำให้ธุรกิจเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ก็จะยิ่งส่งผลถึงการตอบรับที่ดียิ่งขึ้นไปด้วยเช่นกัน เราขอแนะนำบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายจาก Purple Wi-Fi เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นที่ยอมรับและมีความนิยมอย่างมาก มีการติดตั้งตามมาตรฐานถูกต้องตามกฎหมายลิขสิทธิ์ของ Wi-Fi Hotspot ช่วยเพิ่มความไว้วางใจให้แก่ลูกค้าและเสริมสร้างรายได้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น มันง่ายต่อการติดตั้งและมีฟังก์ชันในการใช้งานง่ายมากจริงๆ คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลลูกค้าที่ใช้ Wi-Fi Hotspot ของคุณได้ เมื่อพวกเขาเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งาน Wi-Fi ฟรีผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือกรอกแบบฟอร์มสั้นๆ พวกเขาก็จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ฟรีของคุณได้อย่างถูกลิขสิทธิ์และมีความปลอดภัย เมื่อลูกค้าของคุณโพสต์และแชร์ข้อความต่างๆ คุณก็จะสามารถเก็บบันทึกข้อมูลของลูกค้าเอาไว้ในซอฟต์แวร์ที่ทางผู้ดูแลระบบของเราได้ทำการบันทึกสถิติ วิเคราะห์ค่าพฤติกรรมของลูกค้าของคุณเอาไว้ และด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเรานั้น จะส่งผลให้ธุรกิจของคุณมีการสร้างแบรนด์ที่ดีขึ้น มีฟังก์ชันเชิงลึกในการทำงานที่จะช่วยให้คุณสามารถต่อยอดกับธุรกิจของคุณได้ และผ่านการกรองเนื้อหาที่ถูกต้องตามกฎหมายอย่างปลอดภัย เมื่อคุณตัดสินใจเลือกใช้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สาย Purple Wi-Fi ของเรา จะทำให้ธุรกิจของคุณต่อยอดและทำการตลาดเสริมสร้างรายได้ให้แก่ธุรกิจของคุณมากยิ่งขึ้น ธุรกิจของคุณจะมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าที่แข็งแรง ดาวน์โหลดและซื้อบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายจาก Purple Wi-Fi ได้แล้ววันนี้